สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับคุณบอลครับ
สวัสดีครับ
ครับ
ครับ
สวัสดีครับวันนี้เราขอต้อนรับเข้าสู่ครับ
พระแต่หัวครับ
LGM9 News ครับ จะเป็นการรายงานข่าว
ใช่ครับ ใช่ความคืบหน้า
เกี่ยวกับความคืบหน้าความเคลื่อนไหวของแต่ละบุคคล
ของ ใช่ของ LG ของเรา
ในสาขาของเรา LGM ของเรานะครับ ว่ามีอะไรเกิดขึ้นบ้าง เราเริ่มจากข่าวแรกครับ ในวันนี้ครับ เป็นวันสำคัญของท่านประธานที่เรารักยิ่งครับนั่นคือ
เป็นบุคคลสำคัญของรุ่นเรา
ครับเป็นปูชนียบุคคล
ปูชนียบุคคลเลยครับ
ไม่ใช่นะครับท่านคือพี่ตู่ของเรานะครับ
ใช่ครับ
มันเกิดวันที่30 พฤศจิกายนที่ผ่านมานี้นะครับ
30 พฤศจิกายนที่ผ่านมา
ก็อายุครบพอดีแต่ยิดนะครับ
ใจยึดไม่ถึงครับไม่ถึง
60 ปีอ๋อมันไม่ถึงนะครับ
ครับ ก็เราก็ได้มีการอวยพรวันเกิดมีการเป่าเค้กในคาบอาจารย์ของในคาบวิชาของ
ครับ ดูจากภาพมุมขวาของจอของท่านได้นะครับในเวลานี้นะครับ
มามุมขวามี
เราอัดอยู่นะครับ ตอนนี้นะครับเป็นภาพที่เฮฮาอย่างมากนะครับเฮ้ยมันไข่ไม่ได้ครับ
เห็นไหมครับ เฮ้ยใครเจ็บ
น้องจัดฉากเดินผ่านให้ดีๆหน่อยดิ
โอเค
ต่อครับต่อครับ
ต่อดีครับ
ถึงไหนแล้วครับเมื่อกี้ถึงมุมขวาแล้วครับ
ต่อไปครับเป็นข่าวลองดูกันนะครับ เป็นข่าวเรื่องของ
มีเยอะนะครับเนี่ย
นาธานโอมานะครับ
มาด้วยครับ
มาแล้วนะครับ
มาแล้วครับ
ไม่เกี่ยว
ไม่เกี่ยวไม่มีเกี่ยว LGM
ครับแล้วในเวลานี้ครับ เรามีสกู๊ปพิเศษ
ใช่ครับ
นะครับ จากคุณต้นครับจะได้ไปสุพรรณบุรีครับ
ครับ
เดี๋ยวเราจะติดต่อไปอย่างนักข่าวภาคสนามของ LGM9 นะครับ สวัสดีครับคุณต้นครับ
สวัสดีครับสัญญาณไม่ค่อยชัดเลยครับคุณโจ้
ฮัลโหลฮัลโหลได้ยินไหมครับ ทุย
เฮ้ย
สวัสดีครับผมต้น LGM9 นะครับ วันนี้โดดงานมาอยู่ที่ หมู่บ้านควายหมู่บ้านอนุรักษ์ควายไทยนะครับ จังหวัดสุพรรณบุรีนะครับ ก็พามาดู โลจิสติกของ ไทยสมัยโบราณนะครับ แล้วก็มาดูลู่ทางการทำอาชีพของพวกเราในอนาคตนะครับ ว่าจะมีโอกาสมากแค่ไหนนะครับโอ้ยตัวอะไรวะเนี่ย ก็นี่เวลาช่วงนี้ก็เที่ยงแล้วนะครับ ผมก็เริ่มรู้สึกมีความรู้สึกอยากกินหญ้าอ่อนขึ้นมาก็เลยมากินข้าวกับเพื่อนนะครับ มีเพื่อนของผมเองนะครับ ชื่อเผือกครับ ว่างๆจะพาไปรู้จักกับเพื่อนๆ LGM9 นะครับ
สมัยก่อนนั้นไม่มีรถ การเดินทางไปไหนต่อไหนจึงเห็นได้ว่า การใช้ควายเทียมเกวียนเป็นสัตว์ขนส่งทางบก ในยุคต้นๆ เช่นบรรทุกสิ่งของต่างๆ เกิดที่เรานั้นจะแบกหามได้ก็อาศัยควายเทียมเกวียน บางครั้งนาอยู่ไกล ก็ลูกหลานนั้นนั่งเกวียนกันไป
ครับก็นี่แสดงให้เห็นถึงโลจิสติกของ ไทยแต่โบราณนะครับ แล้วก็เป็นการอนุรักษ์ควายไทยด้วยผมต้น LGM9 รายงานจากหมู่บ้านควายจังหวัดสุพรรณบุรีครับ
ครับก็ คุณโจ โจครับ
โจ้ครับโจ้โจ้ครับ
โจ
โอ้ตกจริงจังมาก
เชฟเดินแล้วครับ
ดังแป๊ะ
ตื่นครับตื่นนะครับ
ขอบคุณคุณต้นมากครับสำหรับสกู๊ปพิเศษในการไปจังหวัดสุพรรณบุรีในครั้งนี้
น่าไปมาก
น่าไปมากนะครับหมู่บ้านควาย
หมูควายครับผมก็
เอาสวัสดีครับคุณนวลสวัสดีครับ
คราวนี้เนี่ยสวัสดีครับสวัสดีไปแล้วครับแล้วก็มาพูดถึงเรื่องการเรียนในสัปดาห์ที่ผ่านมาครับ
ครับวิชา Inventory นะครับ
ใช่ ในทีนี้เนี่ยเรามีการ present งานเนี่ยค่อนข้างที่จะเยอะนะครับก็จะมีในเรื่องของ CPFR นะครับแล้วก็ในวันนี้เนี่ยเรามีการเรียน Inventory นะครับ discuss กันในเรื่องของ
บอลมีอะไรติดผมไหม
มีอะไรครับไม่อย่าเสียวครับ แล้วก็ วันนี้เนี่ยในกลุ่มกขคเนี่ยได้ present ไปแล้วนะฮะก็เป็นไปได้ด้วยดีอย่างมูโจ้นี่ก็เหนื่อย
ครับ กลุ่มกขอคอดีนะครับไม่ใช่กลุ่มคอ
ใช่ดีครับ ทำไมครับ
กลุ่มคอวอ
ยอครับ
ไม่ใช่ คิดวิเคราะห์แยกแยะ
ถูกต้องครับ
นะครับเป็นการทำงานได้ดีมากก็ข้างหน้าเหลือกลุ่ม
กลุ่ม
งอกับกลุ่มจอนะครับกลุ่มจอกลุ่มผมเองนะครับเกี่ยวกับเรื่อง customer กับ demand นะครับ
ใช่ครับ ก็เป็นมีการ ใช่ครับ อาจจะมาดีมาก็ยังไงก็ให้เพื่อนๆเตรียมตัวด้วยนะครับ
ครับผมแล้วก็ในช่วงเวลานี้ครับ
ครับ
เราก็จะขอขอบคุณสำหรับ
ใครปล่อยแม่บ้านมา
ป้าคนนี้เป็นใครวะเนี่ย
ป้า
นะครับก็
เดี๋ยวค่อย
เราจะมีการรายงานตลอดเรื่อยๆอย่างนี้ครับสำหรับ LGM9 นะครับมีความเคลื่อนไหวอย่างไรนะครับ
ครับ
จะพบกัน
ก็
เรื่อยๆนะครับ
นี่ข่าวม็อบมา
ม็อบมานะครับม็อบมาเดี๋ยวตอนนี้เราประกาศสอชก่อน
อ๋อ
โอเคครับ
ครับศูนย์อำนวยการความหลั่นล้า
ศูนย์บริการ
นะครับ สอร
เป้านี้ไปเลยครับ
โอ้โห
หกครับหก
ก็ในเวลานี้ต้องขอบคุณสปอนเซอร์ดีกว่านะครับ
ไป น้ำหกครับครับเช็ดหน่อยครับ
เราต้องขอบคุณสปอนเซอร์เลยนะครับ
สีข้าวกำลังสวยครับ
ขอบคุณครับขอบคุณครับป้าครับ
ขอบคุณสปอนเซอร์ครับขอบคุณผลไม้จากป้าเชงชั้นล่างนะครับ
มาเป็นชั้นล่างใช่ครับ
แล้วก็ขอบคุณ Double A ครับที่มีการสนับสนุนเราไม่ต้อง
เฮ้ย ไม่ต้อง
พูดไม่ต้องนะครับขอบคุณเสื้อจากโบเบนะครับในการที่ซื้อยกโหลมาให้พวกเรานะครับขอบคุณมากครับสำหรับวันนี้เราลาไปก่อนครับสวัสดีครับ
โอเคใช่ ครับสวัสดีครับ